โจทย์บอกว่า ถ้าหนึ่งในสามของลูกแก้วในถุงเป็นสีแดง และหนึ่งส่วนสี่ของลูกแก้วในถุงเป็นสีฟ้า นอกนั้นเป็นลูกแก้วสีดำจำนวนสามสิบห้าลูก มีลูกแก้วสีแดงและสีฟ้าในถุงต่างกันกี่ลูก ก่อนอื่นเราต้องเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อน สมมุติว่าอันนี้คือถุงหนึ่งถุง แล้วก็แบ่งเป็นกี่สามส่วน ทำไมถึงแบ่งเป็นสามส่วน เพราะเราเริ่มจากตรงนี้ก่อน อ่า ตรงนี้ก่อน หนึ่งในสามของลูกแก้วในถุงเป็นสีแดง เพราะฉะนั้นตรงนี้ หนึ่งในสามของลูกแก้วในถุง x เป็นสีแดง เราสมมุติให้ลูกแก้วทั้งหมดในถุงคือ x โอเค ดังนั้นที่เหลือ ที่เหลือเนี่ย เป็นเท่าไหร่ อันนี้ใช้ไปแล้ว ไม่ใช่ใช้ไปแล้ว เป็นสีแดงไปแล้วหนึ่งส่วนสาม เพราะฉะนั้นมันจะต้องเหลือ สองส่วนสาม x เป็นสีอะไร เป็นสีที่เหลือ ก็คือเป็นสีฟ้ากับสีดำ เท่ากับสีฟ้าบวกสีดำ อ่ะ ทีนี้เรามาดูต่อ สีฟ้าเขาบอกมาแล้วว่าหนึ่งส่วนสี่ของลูกแก้วในถุงเป็นสีฟ้า สีฟ้าตรงนี้เราก็เขียนแทนด้วยหนึ่งส่วนสี่ x จากนั้นสีดำก็บอกมาแล้วว่ามีจำนวนสามสิบห้าลูก เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนตรงนี้เป็นสามสิบห้า ก็แก้สมการธรรมดา หนึ่ง แก้สมการปุ๊บ สองส่วนสาม x เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ x บวกสามสิบห้า สองส่วนสาม x ลบหนึ่งส่วนสี่ x เท่ากับสามสิบห้า ทำส่วนให้เท่ากัน สิบสอง อันนี้ก็ต้องคูณด้วยสี่ ฝั่งนี้ก็ต้องคูณด้วยสาม สองสี่แปด x ลบสาม x เท่ากับสามสิบห้า เพราะฉะนั้น ห้า x เท่ากับสามสิบห้าคูณสิบสอง เท่ากับสี่ร้อยยี่สิบ x เท่ากับสี่ร้อยยี่สิบหารห้าเท่ากับแปดสิบสี่ อันนี้เป็นคำตอบแรก หมายหมายความว่าอะไร แปดสิบสี่ หมายความว่า ลูกแก้วทั้งหมดในถุงมีแปดสิบสี่ อ่า ทีนี้เรามาดูต่อ ปึ๊บ เรามาดูต่อ เราได้คำตอบว่า ในถุงมีลูกแก้ว ทั้งหมด แปดสิบสี่ ลูก เป็นสีแดงไปแล้วกี่ลูก อาหาสีแดงก่อน สีแดงคือ หนึ่งส่วนสาม x แทนค่า x ด้วย แปดสิบสี่ ก็จะเป็น หนึ่งส่วนสาม คูณด้วย แปดสิบสี่ สามหนึ่งสาม สามสองหก สามแปด ยี่สิบสี่ อ่า สีแดงมีทั้งหมด ยี่สิบแปด ลูก สีอะไรอีก สีฟ้าเท่ากับ หนึ่งส่วนสี่ x แทนค่า x ด้วย แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ ตัดทอน สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่หนึ่งสี่ สีฟ้าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ลูก อาสีดำโจทย์บอกมาแล้วว่าเป็น สามสิบห้า ไหนลองตรวจสอบดู สามสิบห้า บวก ยี่สิบเอ็ด บวก ยี่สิบแปด เท่ากับ แปดสิบสี่ โอเค ถูกต้อง แต่โจทย์ไม่ได้ถามแค่นี้นะคะ ไปดูโจทย์ก่อน โจทย์ถามว่าลูกแก้วสีแดงและสีฟ้าในถุงต่างกันกี่ลูก เพราะฉะนั้นเราจะเอาสีแดงและสีฟ้ามาลบกัน ขั้นตอนที่สองก็คือ สีแดงลบสีฟ้า ทำไมต้องเอาสีแดงตั้ง เพราะว่าสีแดงมีค่ามากกว่า เขาถามหาผลต่างต้องเอาค่ามาก ตั้งเสมอ ปึ๊บ เท่ากับ ยี่สิบแปด ลบ ยี่สิบเอ็ด เท่ากับ เจ็ด ข้อนี้ตอบ เจ็ด โอเคนะคะ